เปิดกันเลย ทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เนี่ยเราก็ต้องมาเล่นเกม Freefire กันนะคะ ก็คลิปที่แล้วเราเล่น ROV ไปใช่ไหม คือว่างๆเนี่ยเราก็เลยหาเกมใหม่ๆมานั่งเล่นกันบ้างเนาะ วันนี้ก็มาเล่นเกม Garena Freefire นะคะ <laughs> ก็กิจกรรมมาใหม่เยอะมากเลย คือเราไม่ได้เข้าเล่นนานแล้วนะ กิจกรรมห้องแห่งความคุ้มนะคะ เราก็ซื้อไปละเหลือชุดเดียวเดี๋ยวเราก็ได้ครบเซตชุดสีชมพูตรงนี้แล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเซตซามูไรสาวกันก่อนดีกว่า ซามูไรสาวอยู่ไหนจ๊ะ ที่แพ็กเกจนะคะนี่ สวยมาก เปิดกันเลย เดี๋ยวเรามาดูส่วนของผมกันก่อนดีกว่า นี่คือทรงผมนะ แล้วก็แว่นนะคะ เป็นแบบซามูไรแบบแนวอินเตอร์นิดนึง แล้วก็มีตัวชุดด้วย แบบนี้เลย ลักษณะก็โอเคค่ะ แล้วก็ นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีสัตว์เลี้ยงใหม่เข้ามาเป็นหนูแฮมสเตอร์เนาะ น่ารักน่ารักเก๋ๆ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นสิทธิ์ขั้นสูงใหม่นะ ที่กำลังจะเข้าในเดือนหน้านะ เราก็รอเปย์อยู่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้รอมาประมาณ 2 เดือนนะ หลังจากที่เขามีปล่อยภาพหลุดนะคะ แต่ว่าเราไม่สมัคร1,000หรอก เราคิดว่าเราจะสมัคร 50 นะคะ แล้วก็มาเล่นพร้อมท่านผู้ชมกันนะคะ ปุ่มปิดเรากดไม่ค่อยได้ ส่วนไอชุดเนี้ยทุกคน ไอที่มันเป็นผมชมพูตรงนี้นะ เราขาดเสื้อมันอย่างเดียวแล้วนะ อ้าว โอเค คือชุดมันยังไม่ครบไง มันก็เลยสวมใส่ไม่ได้ แต่เรามากันก่อนดีกว่า มาเล่นกันก่อนเลย เอ้า เอ้ย เดี๋ยว <gasps> แต่งตัวอะไรเนี่ย ต้องมาให้ครบเซตสิ เหมาะกับสกาไททันมาก คือสกาไททันเนี่ยเหมาะกับทุกชุดเลยนะ เอาดีๆโหมด 4v4 ละกัน ไม่ได้เล่นนานแล้ว เอาง่ายๆก่อน ซามูไรจะไปลง 4v4 ค่ะทุกคน คนมาเลย เอาเป็นปืน M500 ก่อนเนาะ อุ๊ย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  บักบักบัก ซามูไรสาวมาแล้ว จะเล่นกระโปรงไม่ได้ อุ๊ย มีคนเปิดไมค์ค่ะทุกคน อุ๊ย มันใส่ชุดซามูไรเหมือนเราเลยอะ ว้าย อุ้ย ทุกคนเราตายแล้วเนี่ย มันซ้ำเราคนเดียวเลยอะเพื่อนอยู่ทำไมไม่ซ้ำเนี่ย อุ้ยเราเล่นไม่เก่งนะทุกคนแต่เน้นเติมนะจ๊ะ เนี่ยหมดตีแน่นอน อุ้ยเราไม่ถนัดปืนพกด้วยแหละ แก้ตัวไปอีก เอ้ยยิงมันก่อนอย่าแพ้นะมัน เอ้ยตายแน่เลยเอือย่อยยับค่ะทุกคน ย่อยยับค่ะ ขอ UMP แล้วกันเอ้า เศร้าอ่ะ ขอโทษเขาขอโทษ เราไปเก็บลูกกระสุนปืนเขาทุกคน โคตรชั่วเลยอะชั่วกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ อุ้ยมันมีลูกซองอะ มันอ้อมค่ะทุกคนระวังนะ เอ้า อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ มันชุบเหรอ วงมาที่เรา มันต้องวิ่งค่ะทุกคน สวัสดี เราจะแพ้ไม่ได้นะ ว้าย อุ้ยเกือบแตกทุกคนตกใจหมดเลยว้ายเก็บของก่อน <laughs> เก็บของไม่ทันน่ะ อุ้ยเหลือจับสาม เล่นสกาไททันดีกว่ามา <laughs> เป็นเช่านะเนี่ยเป็นเช่า ขอหยิบไอวอลไปอันหนึ่งเวลากันเพื่อนนะ ป่ะ ชุดใหม่นี่โคตรโหดนะทุกคนบอกเลย สวยนะเอาดีๆเป็นแบบซามูไรสาวแบบ <gasps> อินเตอร์อะไรแบบเนี้ยไปยืนทำอะไรบนบ้านนะลูก มันมีคนวิ่งมา อย่าโผล่หัวออกมานะ เดี๋ยววงก็บีบค่ะทุกคน หัวแตกไปสิอุ๊ยมันอยู่ในบ้านหลังนู้นนะทุกคน คนเดียว <laughs> เพื่อนไม่ได้คิวเลยอะ คิวรัวๆจ้า ก็มาสิจ้าก็มาสิจ้า ซื้อเห็ดนิดนึงเวลาโดนยิงไม่มีเลือดอะไรแบบเนี้ย เกาะด้วย ขอระเบิดขอระเบิด ไปค่ะทุกคนอุ้ยเรารู้สึกเราเสียเปรียบไปอยู่ฝั่งเนี้ย พวกเนี้ยมันชอบมายืนบนหลังคา ว้าย ว้ายว้าย โอ้ยอะไรอะตั้งไอ้บอไม่ทันทุกคนปืนหายหมดเลย Oh my god ไม่มีปืนชาร์จนะเนี่ย มีระเบิดทำไมไม่ปาไปวะเมื่อกี้อะ ฉลาด <laughs> เสมอหรือเปล่าเนี่ย เสมออะไรมั้ง ไม่มีไอวอลอยู่ลำบากเลยอะเรา ไม่มีปืนชาร์จเราต้องอยู่ที่สูงนะทุกคน เราไม่รู้ว่ามันจะอ้อมฝั่งไหนอะดิ เราเห็นแล้วค่ะทุกคน บนหลังคา อยู่กันนักใช่ไหม มันอยู่กันนักใช่ไหม อุ้ยอุ้ยจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ เอามันเพื่อนเอามัน Yeah very so good อุ้ยไอตัวสปริงที่ให้เราโดดขึ้นไปเนี่ยน่ารักนะ ต้องหยิบ MP40 รูดค่ะ อ้าวอ้าวจะซื้อของก็ซื้อไม่ได้ เฮ้ย เกาะสองเห็ด เราว่าเราต้องอ้อม ฝั่งนู้น อ้อมขึ้นบันไดอะ คิดว่าฝั่งเราน่าจะขึ้นบันไดกันเยอะนะเนี่ย หยิบปืนอุ้ย เราโดนอ้อมหลังนะ ชุบชุบชุบระวังหลังระวังหลัง แล้วปิดแบบนี้จะออกไงวะเนี่ย ว้ายกดอะไรเนี่ย แม่จ๋าวงบีบแม่จ๋า อ้าว
เล่นด้วยอ้าว
อุ้ย
ทำไมไม่ตอบอ่ะ
อุ้ยอย่าบ้าดิ
เล่นกับใคร
เล่นคนเดียวเข้าหาทีม 4v4 วงบีบ โอ้ ไอเบลอเย่ ชนะแล้วทุกคน very good เลย คนเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมว่ามีอะไรกันบ้างนะ กิจกรรมรอบนี้นะคะที่มาก็มีไอ้เจ้านี่เลยก็คือ เป็นกล่องสุ่มให้สุ่มจิ๊กซอว์หรือเปล่าแต่จิ๊กซอว์นั้นมันเอามาจากไหน จิ๊กซอว์นี้เหมือนจะนำมาจากที่ร้านค้านะหรือไม่ก็อะไรสักอย่าง นะคะแล้วก็เป็นกล่องสุ่มแบบนี้ที่ร้านค้าเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยไปดู อันนี้ก็จะเป็นเล่นทำกิจกรรมแล้วก็รับของนะ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็ทำกิจกรรมแล้วก็รับของ อันนี้ตู้เซฟรหัสลับนะคะตู้เซฟรหัสลับเนี่ยเราไม่ได้ชุดจุดจีนมานะทุกคนแต่ว่า เราได้ชุดซามูไรมาแทนส่วนเจ้านี้นะคะก็บอกไปต้นเกมแล้วเนาะก็คือซื้อหนึ่งได้มันจะสุ่มให้นะคะมันไม่ได้ให้เราเลือกเองนี่สมมติว่าเราซื้อเจ้านี้ใช่ไหมเรากดซื้อปุ๊บแล้วมันก็จะสุ่มให้เราเอง อัตโนมัตินะคะ มันสุ่มของมันเองนะ ร้านค้าไปดูกันมีอะไรบ้าง นี่ไอ้กล่องไอ้เจ้าเนี่ยทุกคน เรายังไม่เห็นไอ้จิ๊กซอว์มันเลยอะ จิ๊กซอว์มันเอาจากไหนอะ น่าสนนะอันเนี้ยอยากสุ่มจัง อุ้ยด้านหลังเป็นแดงๆ อุ้ยน่ารัก เฮ้ ขอลองสักอันได้ไหมรู้สึกว่าต้องเกลือแน่ๆเลยอะ <laughs> เอาอาหารไปให้หมากันเลยทุกคน อ๋อแล้วก็เจ้านี่นะคะเป็นชุดใหม่ที่เราเหลือแต่ เสื้อนะคะที่เรายังไม่ได้ เหลือแค่เสื้อที่เรายังไม่ได้นะมีรอยสักด้วย เนี่ยมีเอฟเฟกต์นะคะทุกคนสวยงามค่ะ ชุดนี้แบบเราคิดว่าตั้งชื่อว่าซากุระได้เลยอะเพราะว่าผมอะไรมันก็เข้าหมดเลยนะ แล้วก็ชุดเหมือน The Sims ดี สวยอะ อันนี้ก็สวยนะ แต่มารอบตรุษจีนใช่ไหม แต่ชุดเนี้ยฉันชอบมากเลย มันดูแบบ โบราณ แต่ว่าดูแบบแนวอินเตอร์แบบบ้านคนรวยอะ ลูกคุณหนูอะไรแบบเนี้ยแต่งอะ แล้วก็อันนี้จะเป็น นี่นะคะ เป็นเซตจิ้งจอกเนาะ เป็นสิทธิ์ขั้นสูงใหม่นั่นเองนะคะ ซึ่งเรารอสิทธิ์ขั้นสูงนี้มานานมากแล้ว เป็นแบบตัวผู้หญิงมีหางอะเป็นแบบจิ้งจอกอะ ชอบชอบชอบ มีอะไรมาใหม่อีกไหมจ๊ะ ไม่น่าจะมีอะไรมาใหม่แล้วแหละนะ แล้วก็อีกไม่นานนะคะ ก็จะอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ แล้วก็มีตัวละครใหม่เข้ามาด้วยนะคะ เป็นแบบ แม่สาวผมสั้นแบบดีเจดีเจแบบดูสวยๆเก๋ๆอะนะ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ส่วนชุดตรุษจีนที่เราตั้งชื่อว่าซากุระเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอามาเป็นรีวิวคลิปหน้าละกันเนาะ เพราะตอนนี้ยังไม่ได้นะคะ น่าจะได้รีวิวประมาณเดือนเมษาแหละ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย